มาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะ วันนี้คุณแม่พามาดูพี่แท่งของเรานะคะ อยู่บ้านคนเดียวค่ะอาละวาดใหญ่เลยค่ะ ไม่มีเพื่อนอยู่ด้วย คุณแม่ก็ไม่อยู่นะคะ คุณแม่ไปเอาหญ้านะคะ ดูค่ะ <laughs> ดูค่ะอาละวาดบ้านแตกแล้วนะคะ นาทีนี้เป็นของพี่แท่งเลยนะคะ ภาพอาจจะไกลหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะคะ พี่ทองคำไป ทำงานนะคะ พี่แท่งอยู่บ้านคนเดียวค่ะ ก็เลยอาละวาดใหญ่เลยนะคะ <laughs> สุดเหวี่ยงเลยค่ะ พี่แท่งของเรา <laughs> ดินกระจัดกระจายแล้วนะคะ ดูค่ะ ดู <laughs> โวยวายใหญ่เลยค่ะ มาแอบถ่าย พี่แท่งของเราอาละวาดนะคะ <laughs> อาละวาดเรียกร้อง ความสนใจแต่ไม่มีใครอยู่นะคะ พี่คำของเราก็พี่ทองคำของเราก็ไปทำงานนะคะ ส่วนคุณแม่ ก็ไปเอาหญ้ามาให้กับแม่คูณนะคะ ดูค่ะอาละวาดใหญ่เลย ไม่มีคนอยู่ด้วย ไม่พอใจใหญ่เลยนะคะ พี่แท่งของเราดูค่ะ ก็ห้อยเฝ้าบ้านคนเดียว อาละวาดบ้านแตกแล้วค่ะ ดูนะคะ สุดฟัดสุดเหวี่ยงแล้วนะคะ พี่ทองแท่ง สุดฟัดสุดเหวี่ยงมากเลย โอ้โห ดูค่ะ <laughs> โอ้โห ลำหญ้ามาถึงนี่เลยนะคะ <laughs> สุดยอดเลยค่ะพี่แท่งของเรา อาละวาดหนักมากเลย ยังไม่มีใครมาหาเลยนี่ สุดวัดเสียงพี่แท่ง ฟังเสียงรถนะคะ นึกว่าเป็นรถคุณแม่มา ไม่ใช่นะคะ เอาต่อค่ะ ยังไม่ใช่ค่ะ งั้นพี่แท่งขอต่อนะคะ เสียง เสียงดังมากเลย ยังอาละวาดไม่หยุดนะคะ พี่แท่งของเรา น้อยใจนะคะ ที่ พ่อกับแม่ให้อยู่บ้านคนเดียวค่ะ ก็เลยเกิดอารมณ์ หนักมากเลยค่ะ หงุดหงิดมากเลย เมื่อพ่อกับแม่ ให้เฝ้าบ้านคนเดียวนะคะ พี่แท่งของเราก็เกิด อารมณ์หงุดหงิดนะคะ ดูค่ะ ไม่พอใจดูค่ะ ดูหน้าตาไม่พอใจของพี่แท่งนะคะ ก็เลยอาละวาดจนบ้านแตกหมดแล้วค่ะ หงุดหงิดมากตอนนี้ หงุดหงิดจังเลย ทำไมถึงให้ผมอยู่บ้านคนเดียว ตอนนี้เดินบนแล้วนะคะ เริ่มจะผ่อนคลายลงมานิดนึงนะคะ ก็เริ่มจะเดินวน แล้วค่ะ เมื่อกี้อารมณ์แรงมากเลยนะคะพี่ทองแท่ง ตอนนี้สงสัยเขาอารมณ์เย็นลงแล้วนะคะ เล่นดินแล้วนะคะแล้วก็เดินวน รอบ กกหลักนะคะ <laughs> สงสัยอารมณ์พี่เขาอารมณ์ดีลงแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะอารมณ์ดีเย็น มากน้อยเท่าไหร่นะคะ ดูค่ะ <laughs> ตอนนี้เดินวนแล้วนะคะ หลังจากที่ อารมณ์อาละวาด จนบ้านแตกแล้ว ตอนนี้เย็นลงแล้วนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวสักพักมาดูว่าพี่ทองแท่งของเรา จะหงุดหงิดอีกไหม หรือยังไงนะคะ เดี๋ยวรอดูอีกสักพักนะคะ โอ้ย สงสัยพี่เขาอารมณ์ดีแล้วนะคะ อารมณ์เย็นลงแล้วนะคะ วันนี้พี่ทองแท่งของเราไม่ได้ไปทำงานนะคะวันนี้ สงสัยคุณพ่อติดภารกิจนะคะ ก็เลยอยู่บ้านวันนี้ พี่ทองแท่งเลยไม่ได้ไปทำงานนะคะ คุณแม่วันนี้คุณแม่มาแอบถ่ายพี่แท่งก็ ขออนุญาตทางครอบครัวพี่แฝดด้วยนะคะ ที่ในวันนี้คุณแม่ได้มาแอบถ่าย พี่แท่งเล่น วันนี้นะคะ ทางคุณแม่ก็ขออนุญาตด้วยนะคะ ถ้าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมหรือว่า สิ่งใดที่ไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทั้งพี่ FC แล้วก็ครอบครัวของพี่แฝดนะคะ คุณแม่ก็ขอโทษ ด้วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวของน้องอรทัยของเราก็ เห็นพี่แท่งเล่นสนุกน่าสนุกก็เลย คุณแม่ก็เลยมา ถ่ายทำลงคลิปนะคะ ก็ ขอโทษและขออนุญาต ครอบครัวของพี่แฝดด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมหรือว่าพูดไม่เหมาะสมก็ ขอโทษขออภัยพี่ FC แม่ FC ของพี่ ช้างแฝดแล้วก็ ทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ขอโทษขออภัยทุกประการนะคะ พอดีเห็นพี่แท่งเล่นน่าสนุกก็เลย คุณแม่ก็เลยมาแอบถ่ายนะคะ พอดีบ้านคุณแม่ก็อยู่ตรงข้ามกับบ้าน พี่แฝดนะคะ มองมาเห็นพี่แท่งเล่นน่าสนุกก็เลยมาแอบถ่าย ลงคลิปให้กับพี่ FC แม่ FC ทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะคะ ถ้าไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นภาพหรือคำพูดของคุณแม่ก็ ทางคุณแม่ก็ขอโทษขออภัย ทุกๆท่านด้วยนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน คลิปหลังนะคะ คลิปใหม่นะคะสำหรับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ แล้วก็ขอ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเรากันเยอะๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ